สวัสดีแฟน NEWSPLUS ครับ มาอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงกันอีกเช่นเคยครับทำเอาหลายคนตกใจและอดห่วงไม่ไหวนะครับ เมื่อนักแสดงหนุ่มไวท์ ณวัชร์ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวผ่านตัวอักษร รวมถึงโพสต์รูปภาพและก็คลิปวิดีโอ ที่คุณพ่อและคุณแม่ของตนนั้นถูกรถคันหนึ่งปาดหน้า และทำให้มีปากเสียงกันบนท้องถนน จนเกิดเรื่องราวทะเลาะวิวาทกันนะครับ ถึงขั้นต้องทำร้ายร่างกาย และก็ทำให้สูญเสียทรัพย์สินมีค่าอีกด้วยก่อนที่รถของคู่กรณีนั้นจะขับรถหนีออกไปครับ ล่าสุดนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมตัวของหนุ่มไวท์พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ทนายส่วนตัวได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนว่า คุณพ่อเล่าว่านะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์คู่กรณีนะครับก็ลงมาจากรถและต่อยหน้าคุณพ่อเข้าอย่างจังต่อยชนิดแบบไม่ยั้งไม่มีการพูดคุยและเจรจากันก่อนเลยนะครับ ซึ่งคู่กรณีเองมาพร้อมกับแฟนสาวที่อยู่ในรถ จนทำให้แฟนสาวรู้สึกหวาดกลัวและก็ร้องไห้ คุณพ่อยืนยันอีกนะครับว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการปะทะคารมกันก่อนหน้านี้มาอย่างแน่นอน เพราะว่ารถของคู่กรณีขับตามหลังคุณพ่อมาแล้วก็จี้หลังคุณพ่อมาตลอดทาง ซึ่งคุณแม่เองนะครับก็ได้เปิดเผยต่ออีกว่า คุณแม่พยายามเข้าไปห้ามแล้วแต่ก็ห้ามอารมณ์ไว้ไม่อยู่ อีกอย่างหนึ่งคุณแม่ก็ไม่ได้ใส่แมสอีกด้วยนะครับ พอห้ามอารมณ์ไว้ไม่อยู่แล้วนะครับ คู่กรณีนะครับยังเข้าไปคว้ากระเป๋าของคุณแม่ที่อยู่ในรถ แล้วก็โยนทิ้ง พร้อมกับเดินหน้ามาตบหน้าคุณแม่ เข้าอย่างจังทำให้คุณแม่หูอื้อในที่สุดอีกด้วย อารมณ์ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับ ซึ่งตัวหนุ่มไวท์เองนะครับก็ได้เปิดเผยต่ออีกว่ารู้สึกเสียใจมากๆเลยนะครับที่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับพ่อแม่ตน รู้สึกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นด้วยซ้ำอีกอย่างหนึ่งตัวของไวท์เองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าพ่อแม่เป็นอะไรขึ้นมาไวท์จะต้องทำอย่างไร อีกทั้งนะครับตัวของคู่กรณีเองก็ได้มีการส่งข้อความมาข่มขู่หนุ่มไวท์ผ่านอินสตาแกรมอีกด้วย ทั้งนี้ตัวของไวท์เองก็บอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับตนและครอบครัว และยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด และทิ้งท้ายนะครับตัวของทนายส่วนตัวของไวท์และครอบครัวก็เปิดเผยอีกว่าดูข้อมูลของคู่กรณีเคยมีคดีมาก่อน และเคยทำผิดซ้ำซากนะครับ มีพฤติกรรมที่ไม่เกรงกลัวกฎหมาย ฝากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์บนท้องถนน ซึ่งตอนนี้กำลังรวบรวมนะครับพยานและก็หลักฐานทั้งหมดไปพิสูจน์กันในชั้นศาล เรื่องราวครั้งนี้จะจบลงอย่างไรต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้จาก ทู ไอ ดี ด้วยครับ